จับได้ใบแดง ลาคำแพงไปกับคนอื่น เจ็บส่ำใดแต่อ้ายต้องฝืน ยืนมองดูเจ้าจากไป อ้ายบ่คิดว่าเจ้าสิเป็นคนแบบนี้ 2 ปีบอกน้องรอบ่ได้ ข้ออ้างของคนหลายใจ คือมีใหม่เท่านั้นละน้อ เป็นเวลาเดียวกันกับแฟนอ้าย เจ้ามาเชียร์คนใหม่ ที่แอบคบมา บ่รู้